อร่อยแน่
สนับสนุนโดยทุกทิศทั่วไทยใช้ภูเขาทองผสมไอโอดีน ยี่สิบหก ปีแห่งความอร่อยลูกชิ้นนายห้างเพ้ง กระจาบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะช้างจังหวัดตราด Superior Quality Food ผู้จำหน่ายเนื้อสัตว์และอาหารทะเลแช่แข็งสินค้ามาตรฐานบริการทันใจ
ไอ้เรื่องการชิมอาหารเนี่ยนะคะดิฉันต้องยกให้น้องชมพู่เขาเลยละค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้นะคะไม่พอค่ะยังมีนัดพบหน้าอำเภอค่ะกับเมนูอร่อยๆนะคะยำปลาสลิดแดดเดียวไม่รู้จะเผื่อมาฝากเราด้วยหรือเปล่าในช่วงคาราวานความอร่อยค่ะ
ช่วงคาราวานความอร่อย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะกับช่วงคาราวานความอร่อยค่ะ แล้ววันนี้นะคะชมพู่มาอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าเมนูที่จะแข่งขันเป็นอะไร ทีมผู้เข้าแข่งขันเป็นยังไง ไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ ทีมแรกค่ะ ทีมซอสพริกศรีราชา มาพบกับอีกหนึ่งทีมดีกว่าค่ะ ทีมน้ำส้มสายชู เดี๋ยวเราคุยกับผู้ชายก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ อายุเกิน ยี่สิบ หรือยังคะ
เกินแล้วครับ
เกินแล้วนะคะชื่ออะไรแนะนำตัว
ครับผม ผสมครับ
คุณพี่
สถิตครับ
คุณพี่ผสมขาวัตถุดิบที่นำมาใช้ในวันนี้ที่บอกว่าดีเด็ดให้หนูมาเนี่ยคืออะไร
ปลาสลิดครับ
ปลาสลิดแล้วยังไงมันมันดีมันเด่นกว่าปลาสลิดที่อื่นเขายังไงที่อื่นเขาก็มีอะคุณพี่
มันเนื้อนุ่มอร่อยครับ
เนื้อนุ่ม
ครับ
อร่อย
อร่อย
แล้วคนทำล่ะเนื้อยังนุ่มอยู่ไหม
นุ่มนุ่ม
นุ่มอยู่นะ
นุ่มอยู่
กองเชียร์แซวบอกเหนียวแล้ว
แหมเขาก็แซวเล่นแต่น้องชมพู่ของเราเนี่ยดูจะสะใจมากไปหรือเปล่าครับ
ไม่เหนียวเนาะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาแข่งกันเดี๋ยวแอบไปคุยกับทีมสาวๆก่อนนะคะแนะนำตัวคุณพี่
ครับผม
แมวค่ะ
คุณพี่แมวคุณพี่
ล้วนค่ะ
คุณพี่ล้วนคุณพี่ล้วนคุณพี่แมวค่ะวันนี้เมนูที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยปลาสลิดเป็นวัตถุดิบล่ะแต่เราจะมาแข่งขันทำอะไรกันล่ะ
ยำปลาสลิด
เคล็ดลับของเราเนี่ยที่จะไปชนะใจฝั่งตรงข้ามชนะใจกรรมการเนี่ยมีอะไร ดีมากค่ะ
ดูท่าทางจะเป็นเคล็ดลับจริงๆนะครับลับซะจนพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว
ที่นี่เขาพูดน้อยอาจจะต่อยหนักก็ได้อ่า ถ้าพร้อมแล้วเรานับถอยหลังแข่งกันเลยดีกว่าช่วยกันห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ
เริ่มขึ้นแล้วครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้กับเมนูยำปลาสลิดส่วนเมนูในวันนี้จะออกมาอร่อยแค่ไหนนั้นเอาเป็นว่าเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับ
กินเปล่าๆก็อร่อยอ่ะ เออลีลาลีลา
ดูท่าทางจะสนุกกันมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับการแข่งขันในวันนี้โดยทั้งสองทีมก็ได้งัดฝีมือที่มีออกมาใช้กันอย่างเต็มที่พร้อมกับเครื่องปรุงรสที่ทางภูเขาทองเขาจัดเตรียมไว้ให้นี่แหละครับ ดูสีสันแล้วน่าทานไม่เบาเลยนะครับเนี่ยเล่นเอาน้องชมพู่ของเราเนี่ยเก็บอาการไม่อยู่กันเลยทีเดียว
น้ำลายไห หน้าตาต่างกันมากๆเลยนะคะเอาล่ะเรียบร้อยแล้ว นับถอยหลังเลยห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา ปรบมือ เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองทีมนะคะใช้วัตถุดิบเหมือนกันส่วนผสมคล้ายๆกันแต่ว่าหน้าตาออกมาสีสันไม่เหมือนกันเลยค่ะเดี๋ยวแต่ละทีมนะคะส่งตัวแทนทีมละหนึ่งคนยกไปให้คณะกรรมการเลย เอาล่ะคุณผู้ชมคะระหว่างที่รอคณะกรรมการชิมและตัดสินเนี่ยนะคะไปคุยกับกองเชียร์ดีกว่าว่าเขามาเชียร์ใครกันบ้างอ่าสวัสดีค่ะคุณพี่เชียร์ทีมฝั่งพริกสีชาเหรอคะ
ครับผม
คิดว่าเขาจะชนะไหม
ก็ไม่แน่ครับ
ไม่แน่
ครับผม
แล้วเราแอบเชียร์เขาตรงไหนคิดว่าลุ้นๆว่าเขาจะชนะตรงจุดไหนได้
คงจะได้หลายจุด
ได้หลายจุดเลยนะ
ครับ
ยังไงก็ขอให้ชนะแล้วกันนะคะ
ครับ
โอเคสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเชียร์ทีมไหน
หมู่หกเนี่ยค่ะดอกกำยานนะคะ
โอ้ นี่คนหมู่หกด้วยกันเนาะ
ค่ะ
โอ้แล้วมั่นใจเลยในตัวเขาล่ะ
ใหญ่ใหญ่ ค่ะ
อะไรใหญ่
หาปลาสลิดค่ะ
โอ้ ปลาเขาใหญ่ตกใจหมดเราก็นึกว่าเนี่ย ปลาสลิดนั่นแหละคิดว่าเขาน่าจะชนะได้จากตรงไหนจ๊ะ
จ้า ซอสภูเขาทองค่ะ
โอ้ยรสชาติเขา
ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บแซ่บเด็ดเด็ดอันนี้กองเชียร์อาจจะเข้าข้างกันเองไปดูคณะกรรมการดีกว่าค่ะว่าเขาตัดสินให้ทีมไหนอ่าไปกันเลย คุณผู้ชมค่ะระหว่างรอเมื่อกี้ชมพู่แอบชิมไปแล้วค่ะทั้งสองทีมอร่อยต่างกันแต่ว่าชมพู่ว่ายังไงไม่รู้กรรมการดีกว่าค่ะกรรมการเป็นผู้ตัดสินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคณะกรรมการนะคะจะให้ทีมระหว่างซอสพริกศรีราชาฝั่งนี้หรือว่าทีมฝ่ายหญิงนะคะน้ำส้มสายชูไม่รู้ว่าทีมไหนนะคะถามคณะกรรมการกันเลยดีกว่า เอา หนูตั้งทีมนี้เป็นหลักแล้วกันนะใครชอบทีมซอสพริกศรีราชา จับไปแล้วชูหนึ่งสองสามอายาสองคะแนน ถ้าอย่างนั้นนะคะทีมน้ำส้มสายชูขอดูป้ายกรรมการหน่อยค่ะ สามคะแนนสรุปว่าทีมน้ำส้มสายชูชนะ เพื่อเป็นการขอบคุณคณะกรรมการที่มาร่วมชิมและตัดสินให้เราในวันนี้นะคะชมพู่ก็มีชุดครัวภูเขาทองนะคะพร้อมทั้งคู่มือทำอาหารให้กับคณะกรรมการทั้งห้าท่านไปเลยนะคะ และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณอุศนีโคสิทธิสกุลประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีมอบของรางวัลให้กับผู้ชนะค่ะ และอีกหนึ่งท่านที่ให้เกียรติมามอบรางวัลวันนี้นะคะคุณพันธิพาทิพวรรณพัฒนาการอำเภอเมืองสุพรรณบุรีมอบของรางวัลให้กับทีมที่สองค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองทีม กองเชียร์และคณะกรรมการที่น่ารักของเราทุกท่านรวมถึงผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ และสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะจันทร์หน้าค่ะเราจะไปแข่งขันกับเมนูหมี่กรอบกุ้งสด ที่กลุ่มขนมไทยบ้านโพสีค่ะ เอ๊ะแม่ค้าขนมหวานเขาจะวางมือแล้วมาทำของคาว จะเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ แต่ว่าช่วงนี้กลับไปพบกับพี่บุ๋มและสิ่งที่น่าสนใจช่วงต่อไปของรายการวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ของคาวๆก็ทานกันไปแล้วนะคะ มาของหวานๆกันบ้างนะคะ ที่ร้าน ไอ จี Melly นะคะ เป็นร้านไอศครีมอร่อยๆที่เราอยากจะแนะนำกันในช่วงอร่อยนอกบ้านค่ะ จะอร่อยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้ก็มาอร่อยกันต่อกับขนมหวานที่หลายๆคนชื่นชอบอย่างไอศครีมนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ ดวงพรเป็นผู้จัดการร้านไอจิเมรี่ค่ะเราเป็นไอศครีมอิตาเลียน homemade ค่ะ
สำหรับไอศครีมโฮมเมดหลายๆคนคงจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วนะครับไอศครีมแบบนี้โด่งดังมาจากประเทศอิตาลีนั่นเองโดยวิธีการทำไอศครีมในแต่ละรสนั้นจะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดีทำครั้งละไม่มากนักเหมือนเป็นการทำรับประทานเองที่บ้านตามแบบฉบับโฮมเมดยังไงล่ะครับ และถ้าคุณผู้ชมอยากลองทำไอศครีมโฮมเมดเพียงแค่คุณต้องมีส่วนผสมหลักๆอย่างวิปปิ้งครีมนมสดไข่แดงและน้ำตาลทรายพร้อมกับผสมรสชาติอื่นๆที่คุณชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นสตรอเบอรี่สดๆหรือคุกกี้แบบต่างๆก็จะได้ไอศครีมแสนอร่อยในสูตรของคุณเองแล้วล่ะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากลงมือทำให้ยุ่งยากขอแนะนำให้ไปซื้อที่ร้านไอศครีมน่าจะสะดวกกว่าเยอะเลยนะครับ
ไอศครีมของเรามีให้มีรสชาติให้เลือกมากกว่า สี่สิบ รสชาติค่ะ ถ้าอย่างเป็นรสรสผลไม้อย่างนี้เราก็จะใช้ผลไม้สดมาทำ อย่างเป็นรสนม เราก็จะใช้นมสดที่ไขมันต่ำมาทำค่ะ ทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่รักสุขภาพสามารถทานได้ค่ะ ร้านเราก็จะมี Extra Dark ค่ะ ที่จะขายดีแล้วก็จะเป็น Black and White ค่ะ Black and Brown ค่ะ ที่มาใหม่ล่าสุดก็จะเป็นอย่าง Black and Brown ก็จะเป็นเนื้อกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมด้วยช็อกโกแลตด้านบนค่ะได้ทั้งแบบโคนค่ะ แล้วก็แบบถ้วย แล้วก็แบบเป็นแท่งค่ะ ตัวโคนเราทำเองค่ะ เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านค่ะ แบบแท่งนี้ก็เป็นเหมือนกับไอศครีมเหมือนที่อยู่ในตู้ แต่เรานำมาปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ เพื่อให้ได้เข้ากับ เทศกาลต่างๆค่ะตัวรสชาติก็จะมีสี่รสชาติด้วยกันจะมีช็อกโกแลตค่ะแล้วก็จะมีรสนมคุกกี้ค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะสกู๊ปค่ะแล้วก็มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ค่ะอย่างเป็นถ้วยสกู๊ปก็จะได้หนึ่งรสชาติค่ะและถ้าอย่างเป็น S ครับก็จะได้สองรสชาติแล้วก็เป็นไซส์ M เราจะตักเต็มถ้วยค่ะได้สามรสชาติค่ะคือเราใช้ไม้พายตักเราจะไม่ได้ใช้สกู๊ปตักจุดเด่นของร้านเราจะเป็นสีม่วงค่ะสำหรับท่านที่ชื่นชอบทานไอศครีมแบบรักสุขภาพเชิญที่ร้านไอจิเมรี่ได้นะคะ
สำหรับการทานไอศครีมเนี่ยใครว่าไม่มีประโยชน์ครับไอศครีมเนี่ยทานและทำให้สดชื่นพร้อมลุยงานในช่วงบ่ายๆแบบนี้แถมยังช่วยลดความเครียดได้อีกด้วยนะครับใครอยากรู้ว่าจริงหรือไม่ก็ต้องลองทานไอศครีมกันดูนะครับ
ความอร่อยมีอย่างเยอะแยะมากมายในรายการของเรานะคะ แต่ตอนนี้ให้คุณผู้ชมเนี่ยพักหายใจหายคอกันสักครู่และในช่วงหน้าดรบุญมาจะพาไปอร่อยกับเมนูแปลกๆอีกแล้วละค่ะ สักครู่ค่ะ